มันถูกอยู่แล้วครับพหลอารีครับทำเลนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ทางธุรกิจที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งเลย เพราะมีออฟฟิศสำนักงานใหญ่ๆอยู่ในโซนนี้ไม่น้อยเลยนะครับ รถไฟฟ้า บี ที เอส ที่วิ่งผ่านก็คือสายสุขุมวิทที่เชื่อมโยงเข้าไปถึงพื้นที่ ซี บี ดี หลักอย่างสุขุมวิทสีลม สาทรได้โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยชื่อชั้นของตลาดคอนโดมิเนียมย่านนี้เนี่ยก็ใกล้เคียงสูสีไม่น้อยหน้าไปกว่าพื้นที่สุขุมวิทเลยนะ จะบอกให้โดยจุดศูนย์กลางของพื้นที่ก็คือสถานี บี ที เอส อารีนั่นเองครับ เพราะว่ารอบๆสถานีเนี่ยก็จะเป็นออฟฟิศสำนักงานขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลย เป็น Head Office ขององค์กรชั้นนำทั้งภาคเอกชนและภาครัฐอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเนี่ยตามมาอีกเพียบเลย ทั้ง Community Mall ร้านค้า ร้านอาหาร โดยเฉพาะในซอยอารีนะครับ เลือกชิมกันเพลินเลยทีเดียวครับอ้าว คราวนี้เนี่ยมาดูตลาดคอนโดในโซนนี้บ้างดีกว่าครับ ยิ่งใกล้ บี ที เอส อารีเท่าไหร่ ราคาก็ยิ่งสูงมากๆ แบรนด์เนมก็มีให้เลือกหลายเจ้ากันเลยทีเดียว โดยราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ตารางเมตรละแสนสองถึงแสนสามหมื่นบาทขึ้นไปครับ หรือตกยูนิตละ สามถึงสี่ ล้านบาทสำหรับห้องขนาด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตารางเมตร จากนั้นราคาก็จะลดหลั่นลงไปตามระยะห่างจากสถานีหรือถนนใหญ่นะครับ โดยราคาเฉลี่ยนะครับสำหรับโครงการที่อยู่ในซอยฝั่งเลขคี่จะสูงกว่าโครงการที่อยู่ในฝั่งซอยเลขคู่เล็กน้อยครับ เช่นตึก Low Rise ในฝั่งเลขคี่เนี่ยราคาขายอยู่ประมาณ เก้าหมื่น ถึงแสนบาทต่อตารางเมตร ส่วนฝั่งเลขคู่นะครับก็ยังมีบางโครงการเนี่ยที่ราคาสตาร์ท แปดหมื่น ไปปลายๆห้องละ สอง ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองครับ ยังพอหาได้อยู่นะ ยังไงรีบกันหน่อยละกัน